ผืนดิน กี่ผืนน้ำ กี่แผ่นฟ้า สองพระหัตถ์พัฒนามาทั้งหมด กี่โครงการพ่อหว่านพรมชโลมลด ต้นสยามจึงงามงดทั้งแผ่นดิน กี่ดอยสูงที่รอยบาทพ่อญาติย่ำ กี่ถ้อยคำที่พ่อสอนอาทรถวิล กี่รอยทางที่พ่อสร้างทั้งชีวิน พระเสโทพ่อหยาดลินกี่คราวครั้ง มิอาจนับพรรณนาในชาตินี้ ลูกถวายทั้งชีวีเป็นที่ตั้ง จักทูลเทิดถักทอต่อพลัง ให้สมดังคำพ่อสอนแต่ก่อนนั้น กราบถวายบังคมบรมบาท พ่อแห่งชาติด้วยพลังตั้งจิตมั่น จักจงรักภักดีชั่วชีวัน จักกตัญญุตาชั่วฟ้าดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายกองเอกธารณาคชเสนีและคณะ